ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับเรานะครับเจริญกรุงพระเครื่องนะครับใน EP ที่ 43 นะครับ สนใจพระเครื่องเจริญกรุงนะครับติดต่อ 0983739227 หรือว่าจะเป็น ID Line ก็ได้นะครับ 0983739227 นะครับ เรามีบริการส่งฟรีนะเก็บเงินปลายทางสำหรับท่านที่ไม่สะดวกในการโอนนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับสนใจรายการไหนก็อย่าลืมนะครับทักกันเข้ามานะครับรายการไหนก็ได้นะครับปิด บอกปิดนะครับ เรามีรายการเพียง18รายการเท่านั้นนะครับสำหรับเจริญกรุงพระเครื่องใน EP ที่ 43 นะครับ สำหรับสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เรามาดูรายการแรกกันเลยดีกว่านะครับว่าเนื้อหามวลสารเป็นอย่างไรบ้างนะครับของเจริญกรุงพระเครื่องนะครับ นี่เลยครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ พี่ๆท่านใดนะสนใจนะ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ดูมวลสารดูเนื้อแล้วนะครับ ถูกตาต้องใจรายการไหนนะปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับดูกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ ทุกองค์นะครับมีการแบ่งปันนะครับ แบ่งปันกันนะฮะ ดูมวลสารด้านข้างนะครับ ดูเนื้อด้านหลัง ดูกันช้าๆชัดๆ ถูกใจรายการไหนพี่ก็ทักเข้ามาได้นะ สนใจรายการไหนก็ทักกันเข้ามาเลยนะครับ เรามีเพียง18รายการเท่านั้นนะครับ สำหรับเจริญกรุงพระเครื่องรายการแรกนะครับ400 บาทนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ ถูกตาต้องใจองค์ไหนนะทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ400 บาทครับรายการแรกต่อไปเป็นรายการที่2นะครับ รายการที่2นะครับ ดูมวลสารดูเนื้อครับแน่นๆหนึบๆนะ แก่งๆอย่างนี้เลย ดูครับ สวยแบบนี้แน่นๆหนึบๆดูมวลสารดูกันช้าๆชัดๆอกหนูล่องลึกนะครับ ดูนะค่อยๆดูกันนะครับ ถ้าภาพไม่แจ่มนะครับสามารถขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับ ปิดบอกปิดคำเดียวนะครับ ดูมวลสารด้านข้างนะครับ สวยๆแบบนี้นะ ชอบเนื้อไหนนะชอบแบบไหนพิมพ์ไหนอะไรยังไงก็ ทักกันเข้ามานะครับดู EP ไหนรายการไหนนะ ทักกันเข้ามาได้เลยนะปิดบอกปิดนะครับ รายการที่2นะครับ400 บาทนะครับ400 บาท จัดไปครับ400 บาท รายการที่2นะ ต่อไปเป็นรายการที่3นะครับ รายการที่3นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ ดูครับเนื้อหามวลสารแบบนี้ครับสวยๆแบบนี้เลย โอ้โห ดูซุ้มครอบแก้วนะครับ โค้งหมุนนะครับ ดูฐานนะครับ ฐานกระดานนะโอ้โห ดูมวลสารนะครับโอ้โหแน่นๆหนึบๆแบบนี้เลยนะครับดูฐานสิงห์นะ ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับ ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นพี่ๆดูด้านข้างนะครับ ดูครับ มวลสารประมาณนี้เลยดูด้านหลังนะครับ แน่นจริงนะครับ กรวดหินดินหยกเขียวนะโอ้โห ปิดบอกปิดคำเดียวนะครับสนใจทักกันเข้ามานะครับเจริญกรุงพระเครื่องนะครับใน EP ที่43นะ รายการไหนก็ จำไว้จำไม่ไหวก็จดได้เลยนะครับจดแล้วทักกันเข้ามาหลังรายการนะ พิมพ์ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ400 บาทนะครับรายการที่3นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่4นะครับ เราดูมวลสารรายการที่4นะครับ พุทธคุณเพียบเลยนะครับ ดูนะสวยๆแบบนี้นะปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะ พี่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับสนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะปิดบอกปิดเลย ปิดบอกปิดเลยนะครับ ชอบรายการไหนทักไลน์เข้ามาหากันได้เลยนะ แอดไลน์กันเข้ามาได้ครับ ดูนะครับดูขอบด้านข้างนะครับ มวลสารดูเม็ด กรวดหินดินหยกนะครับ ดินหยกเขียวดูกันครับ แน่นๆหนึบๆอย่างนี้โอ้ยโทษทีครับ ดูนะครับมวลสารเดี๋ยวซูมกันช้าๆชัดๆนี่นะโอ้โหสวยๆแบบนี้เลยนะ ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับด้านหลังเนื้อสารมวลสวย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูช้าๆชัดๆชอบเนื้อไหนอะไรรายการไหนก็ทักกันเข้ามาดูมวลสารที่พี่ ซูมช้าๆชัดๆนะ คำเดียวครับ400 บาทนะรายการที่4สนใจทักกันเข้ามาได้เลยทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่5นะครับรายการที่5วันนี้กล้องไม่ค่อยจับเลย รายการที่5นะครับ โอ้โห พูดปุ๊บมาปั๊บเลยครับแจม ดูนะครับอกนูนล่องลึกนะมวลสารประมาณนี้เลยนะครับ โอ้สนใจรายการไหนพี่ๆก็ทักกันเข้ามานะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เกต ทะลุซุ้มนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับเจริญกรุงพระเครื่อง สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ดูมวลสารด้านหลังนะครับโอ้โหเก่าๆอย่างนี้น้ำมันตังอิ้วนะครับ สวยๆแบบนี้เลยอ่ะปิดบอกปิดคำเดียวนะครับ3 วันถึงหน้าบ้านเลยครับ ดูนะครับ รายการที่5นะครับ400 บาทนะครับสนใจทักกันเข้ามาได้เลย ขอขยับกล้องมาหน่อยนะครับ มันศอกหล่น ต่อไปเป็นรายการที่6นะครับรายการที่6ดูครับเนื้อหามวลสารนะ ดูครับ ดูกันช้าๆชัดๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ดูกันช้าๆชัดๆไปเลยนะครับสวยๆแบบนี้นะ ถูกตาต้องใจรายการไหนนะทักกันเข้ามาได้เลย โอ้โหเนื้อเก่าๆเก่งๆอย่างนี้เลยนะคำเดียวเท่านั้นนะครับปิดบอกปิดเลยนะครับพี่ๆดูครับ ดูเนื้อมวลสารด้านข้างนะโอ้โห เก่าๆโอ้โหด้านหลังนะครับคาบแบบนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้เลยแปลกๆไม่ต้องเลี่ยมกรอบหลังปิดนะครับ โชว์ ไปเลยครับสวยๆแบบนี้นะ400 บาทนะครับรายการที่6นะฮะสนใจทักกันเข้ามานะครับ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆท่านใดนะสนใจก็ทักกันเข้ามา400 บาทครับรายการที่6นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับ ปิดบอกปิดคำเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนหน่อยนะผม หล่น ต่อไปเป็นรายการที่7นะครับรายการที่7รายการที่7แล้วนะครับดูกัน เนี่ยครับมวลสารนะฮะดูเก่งๆดูครับ ดูครับ นี่เลยครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลย เรา แบ่งปันกันไปนะครับไม่แพงนะครับ สำหรับเจริญกรุงนะครับ400เท่านั้นนะครับรายการละ400ถูกใจรายการไหนก็ทักกันเข้ามานะมาคุยกันได้นะครับ เราแบ่งปันกันไปนะครับ ดูครับมวลสารประมาณนี้เลยครับพี่ๆท่านใดนะสนใจทักกันเข้ามาได้เลย400 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับสายที่รักสมเด็จนะครับทักกันเข้ามาได้เลยครับชอบรายการไหนโอ้เดี๋ยวดูมวลสารด้านหลังดูครับ เป็นคลื่นคลื่นคลื่นเลยนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ400 บาทครับรายการที่7นะแบ่งปันกันไป ชอบรายการไหนก็ทักกันเข้ามานะครับ ดูกันไว้ได้เลยนะครับ ถูกตาต้องใจรายการไหนก็ทักกันเข้ามานะเจริญกรุงพระเครื่องนะครับ และกดติดตามกันไว้นะครับท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะพระใหม่ๆ ถูกใจรายการไหน EP ไหนท่านจะได้ทักกันเข้ามานะ แต่ถ้าปิดได้รีบปิดเลยนะครับเผื่อทักกลับมาที่หลัง ถูกปิดไปแล้วนะครับบางที ปิดไปแล้วนะพี่ๆทักกันเข้ามาก่อนนะรายการไหน นี่ครับดูด้านหลังครับโอ้โห ดูครับดูมวลสารด้านหลังนะโอ้โหอย่างนี้เลยนะครับ ปิดบอกปิดนะครับคำเดียวเท่านั้นนะสนใจรายการไหนนะ ทักกันเข้ามาได้เลย400 บาทครับรายการที่8นะครับ ปิดเลยนะครับคำเดียวเท่านั้นนะครับสวยๆแบบนี้นะ ดูกันให้ชอบชมกันให้ใช่แล้วก็มาแบ่งปันกันไปนะ ต่อไปเป็นรายการที่9นะครับ ดูครับรายการที่9จัดไป ดูมวลสารนะครับ ดูช้าๆชัดๆนะครับ นี่เลยนะมวลสารประมาณนี้สนใจก็ทักกันเข้ามานะ ถูกตาต้องใจก็ทักกันเข้ามา ผงตะไบทองนะครับสวยๆแบบนี้นะ จัดกันไปนะครับ ดูนี่ครับ แตกยังเก่าอ่ะ ดูด้านข้าง ดูครับตุ๊บตุ๊บตับตับเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะแบ่งปันกันไปนะ400 บาทนะครับรายการที่9ดูมวลสารด้านหลังนะครับ เต็มแจ่มชัดๆอย่างนี้ สวยๆแบบนี้ดูขอบนะครับ ไม่ต้องพูดมากเลยนะครับ400 บาทครับจัดไปเลยนะครับ400 บาทรายการที่9นะครับสนใจทักกันเข้ามานะ ปิดบอกปิดคำเดียว ต่อไปเป็นรายการที่10นะครับรายการที่10ดูมวลสารดูเนื้อครับแตกลายงาเต็มไปหมดเลยนะครับ เก่าๆแบบนี้นะครับยังไม่มีนะครับพระ พิมพ์นี้ท่านใดยังไม่มีปิดไปเลยนะครับ สะสมกันไปนะครับชอบรายการนี้ก็ทักกันเข้ามานะพิมพ์พุทธซ้อนนะครับ พุทธซ้อน สวยๆแบบนี้นะโอ้โหแปลกๆต้องจัดกันแล้วนะครับ ดูมวลสารกันช้าๆชัดๆว่าพระแตกลายงาเงี้ยสวยมากครับ มวลสารที่แตกลายงาแบบนี้ ดูมวลสารด้านข้างนะครับ ดูด้านหลังนะครับ มันไม่คราบน้ำมันตังอิ๋วดูครับ ขาวๆแกร่งๆอย่างนี้โอ้โหปิดได้ต้องปิดกันเลยนะครับเนี่ยรายการนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ400 บาทนะครับรายการนี้นะครับรายการนี้400 บาทนะครับแบ่งปันกันไปนะครับ รายการที่10นะครับ ปิดบอกปิด ต่อไปเป็นรายการที่11นะครับ รายการที่11แล้วสมเด็จ ปกโพนะครับดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อดูมวลสารนะครับ เก่งแบบนี้นะ ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะมวลสาร ประมาณนี้เก่งๆแบบนี้เลย400 บาทนะครับรายการ นี้นะครับสมเด็จปกโพนะฮะ ดูมวลสารด้านหลังนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ชอบทักมาเลยนะครับ ชอบทักมาเลย400 บาทเท่านั้นนะครับรายการที่11นะครับ ขอขยับอีกทีนะครับมือสั่นเลยโดนศอกมันตกล่องนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่12นะครับรายการที่12รายการที่12แล้ว ดูกันช้าๆชัดๆนะครับ นี่เลยครับมวลสารประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เก่งแกร่งเนื้อแกร่งมากนะครับรายการนี้นะครับ รายการที่12ดูครับ ดูนะฮะมวลสารประมาณนี้เลยนะครับ เนื้อเก่งแกร่งพิมพ์พระประธานนะครับ ดูมวลสารด้านหลังครับเก่งแกร่งอย่างนี้เลยนะ ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะรายการที่12 400 บาทนะครับ ดูกันแล้วถูกใจรายการไหนนะทักกันเข้ามานะครับสนใจรายการไหนก็ทักกันเข้ามานะครับเจริญกรุงพระเครื่องนะครับ เราแบ่งปันกันอยู่แล้วนะครับ ดูมวลสารรายการที่13นะครับ ดูกันช้าๆชัดๆไปเลยนะครับ ดูกันช้าๆชัดๆไปเลย สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับมวลสารประมาณนี้เลยนะครับรายการที่13นะครับ ดูให้ช้าดูให้ชัดนะ สนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามา รายการที่13 400 บาทนะโอ้โหมวลสารเข้มๆแข็งๆแบบนี้เลยนะครับ ดูครับสวยๆแบบนี้เลย เล่นไฟดีจังเลยนะครับรายการนี้อ่ะ400 บาทครับรายการที่13นะสนใจทักกันเข้ามานะครับพี่ๆท่านใดนะอย่าลืมนะ ดูกันให้จบคลิปเลยนะครับ สนใจรายการไหนก็ทักกันเข้ามานะ ต่อไปเป็นรายการที่14นะดูครับมวลสาร โอ้โห เนื้อแกงๆอย่างนี้นะโอ้โหฝัง อันนี้เลยครับ ใสๆ สวยๆแบบนี้นะครับแปลกๆแบบนี้อ่ะ400 บาทนะครับ ไม่รู้มวลสารอะไรนะครับอันนี้ <laughs> เหมือนเม็ดซิลิก้าเลยครับ ลูกแก้วเหรอครับอ่ะดูนะครับ400 บาทนะครับเนื้อแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้นะ ดูเนื้อด้านข้างนะครับ ดูมวลสารด้านหลังนะครับ มวลสารด้านหลังนะครับปิดบอกปิดเลยนะครับ400 บาทนะครับรายการที่14นะครับสนใจทักกันเข้ามาได้เลย มีเนื้อลูกแก้วด้วยนะครับ สวยๆใสๆแบบนี้นะแปลกๆแบบนี้นะจัดกันไปเลยนะครับ400 บาทรายการที่14นะ ปิดให้หมดเลยนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่15นะครับรายการที่15นะ ดูมีเส้นเกษาด้วยนะครับ สวยๆแบบนี้นะโอ้โหเนื้อแดงเลยนะครับ สมเด็จเนื้อแดงนะครับ เนื้อแปลกๆอย่างนี้จะเป็นหน้าวังนะครับ หน้าวังวังหลังวังหน้าอะไรอะครับประมาณนี้เลยนะครับ วังหน้าเรียกกันวังหน้านะครับ ดูครับดูนะครับดูมวลสารดูเนื้อดู แปลกๆแบบนี้ก็ปิดได้ปิดเลยนะครับสวยๆแบบนี้เอาไปเท่ๆของเท่ๆเก๋ๆไก๋ๆนะครับ มีเส้นเกษาด้วยนะครับ จัดได้จัดเลยนะครับปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นครับ เท่านั้นนะครับ3วันถึงเลยนะครับ รายการที่15 400 บาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจทักกันเข้ามานะต่อไปเป็นรายการที่16นะครับ รายการที่16นี่เป็นพระสมเด็จเกศไชโยนะครับ2 6ชั้นนะ7ชั้นนะ ดูครับมวลสารโอ้โหสวยๆแบบนี้เลยนะเนื้อก็แบบนี้เลยนะสวยมากครับเนื้อ เก่งแกร่งอย่างนี้ครับ จัดได้จัดเลยนะครับปิดได้ปิดเลยนะครับคำเดียวเท่านั้นนะครับ ดูนะครับมวลสารประมาณนี้เลยครับ ดูครับหินดินหยกเขียวนะครับ แจ่มมากครับหินดินหยกเขียวอันนี้เม็ดนี้ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดนะสนใจทักกันเข้ามานะ ดูครับ รายการที่16นะครับสมเด็จเกศไชโยนะสำหรับสายสมเด็จนะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ400 บาทนะครับรายการที่16นะครับแบ่งปันกันไปนะสวยๆแบบนี้พิมพ์ชัดแบบนี้เลยนะครับ สมเด็จเกศไชโย7ชั้นนะครับ ทักกันเข้ามานะ ต่อไปเป็นรายการที่17นะครับรายการที่17ดูเนื้อก่อนนะครับดู หน้าเต็มดูมวลสาร ดูมวลสารกันได้เลยนะครับสนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ ถูกใจรายการไหนก็ทักกันมานะอกนูน ล่องลึกมากนะครับ ซุ้มดูครับแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ ดูฐานนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นะ คาปูนเปลือกหอยนะ ดูสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ปิดบอกปิดนะครับดูครับมวลสาร คราบ ปูนเปลือกหอยนะครับขาวๆแบบนี้นะ แจ่มจรัสเลยนะครับสวยๆแบบนี้จัดได้จัดเลยนะครับคราบแบบนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับสนใจทักกันเข้ามานะครับเจริญกรุงพระเครื่องนะครับ รายการที่17 400 บาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่18นะครับรายการสุดท้ายนะครับ รายการสุดท้ายของเรานะครับสนใจทักกันเข้ามานะครับเนื้อแกร่งๆอย่างนี้เลยครับดู ภาพที่ยังไม่ได้ซูมนะครับ เนื้อแก่งๆแบบนี้รายการสุดท้ายปิดได้ปิดเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับปิดทองนะครับ ดูครับเนื้อแก่งมากครับสวยๆแบบนี้เลยนะ ดูครับ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านใดนะสนใจนะทักกันเข้ามานะครับ เนื้อแก่งมากครับรายการนี้ครับรายการที่18นะ ดูเนื้อมวลสารด้านหลังนะครับ ดูมวลสารด้านหลังนะโอ้ รากผักชีนะครับด้านหลัง หลังรากผักชีนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับเจริญกรุงพระเครื่องใน EP ที่43นะครับสนใจยังไงก็ทักกันเข้ามารายการที่18ปิดบอกปิดนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ๆนะครับที่เพิ่งเข้า รับชมนะครับจนจบคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ทักกันเข้ามาได้นะปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับ ขอขอบคุณสำหรับสมาชิกเก่านะครับที่เข้าติดตามกดติดตามรับชมอยู่ตลอดเวลานะครับผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับมีเพียง18รายการเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ